สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวจะมาไขข้อสงสัยกันนะคะสำหรับว่าใครเนี่ยที่ซื้อดินถุงไปแล้วบอกว่าปลูกอะไรก็ไม่งามนะคะ ต้นไม้เหลืองแล้วก็ดินแน่นเร็วเนี่ยเป็นเพราะสาเหตุอะไรเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ส่วนที่ให้ดูนี่นะคะเป็นผลงานจากดินที่ดาวผสมเองค่ะ ไม่ใช่ดินถุงนะ แต่ดินถุงก็สามารถทำได้แบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเราเนี่ยเอาดินไปปลูกพืชชนิดไหนด้วยค่ะ แล้วก็ปรุงดินให้เหมาะสมกับพืชชนิดนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับหรือผักดินไหนๆก็สามารถเอามาปลูกให้งามได้แบบนี้เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะใช้ดินเนี่ยเราต้องพิจารณาก่อนนะ ไม่ใช่ซื้อปุ๊บเอามาใช้ปั๊บ เดี๋ยวมาดูดินถุงที่ดาวจะเอามาให้ดูวันนี้ก็เลยค่ะ ซึ่งก็มีหลายคนนะคะมาถามดาวกันว่าทำไมใช้ดินถุงที่เขาผสมมาเนี่ยบางทีอ่ะดินแน่นต้นไม้เหลืองเฉาไม่โตไม่งามอย่างที่ดาวปลูกนะคะ วันนี้เนี่ยดาวมาไขข้อข้องใจกับดินถุงกันนะคะว่าแต่บางยี่ห้อเขาก็หมักมาดีนะ แต่บางยี่ห้อเราก็ต้องดูด้วยค่ะว่าดินที่เขาให้มาเนี่ยมันมีสภาพแบบไหนเดี๋ยวมาดูยี่ห้อนี้กันนะคะ ก็เป็นดินแบบ นี่ยี่ห้อประมาณนี้นะคะก็เราก็มาดูเป็นดินหมักใบก้ามปูนะคะ เราได้ดินมาเนี่ยเราต้องมา พิจารณาดูด้วยนะ ไม่ใช่เขาบอกว่าเขาหมักมาแล้วดูดีแล้ว แต่เราก็เชื่อเขาเลยนะคะ ไม่ใช่เราต้องมาดูเองพิจารณาเองด้วยนะคะ อย่างยี่ห้อนี้เนี่ย <coughs> พี่สาวเราซื้อมาให้นะคะ เห็นดาวแบบว่าขุดดินเนี่ยมันลำบากค่ะ พี่สาวก็เลยซื้อมาให้ ซึ่ง จริงๆแล้วดินถุงเนี่ยก็ปลูกต้นไม้งามนะ แต่เราต้องพิจารณาดูนะคะว่า เขาให้มาเนี่ยเป็นดินมาลักษณะแบบไหน อย่างยี่ห้อนี้นะคะ บอกเป็นดินหมักใบก้ามปูเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู นี่ ดินหมักใบก้ามปูนะคะ แต่พอดาวเปิดมาเนี่ยก็คือดินมันอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมจะเห็นว่าใบก้ามปูเนี่ย ถ้าคนที่เคยหมักใบก้ามปูจะรู้นะว่าใบก้ามปูหมักอ่ะมันจะไม่ได้เป็นสภาพแบบนี้นะคะนี่ อันนี้เหมือนจะเป็นเศษใบไม้ทั่วๆไปเลย แต่เหมือนว่าแค่เขาเหี่ยวไป ยังไม่ทันผ่านการหมักนะคะ ถ้าหมักเนี่ยมันจะไม่ใช่รูปแบบนี้ ส่วนดินตัวนี้เนี่ยก็เหมือนแบบ ดินยัง ดูสภาพดินนะคะ ก็คือดินเนี่ย นะ ถ้าเรากำเนี่ย เป็นก้อนเลยค่ะเนี่ยเป็นก้อนเลย จะเหนียวหน่อยๆ <laughs> จะเหนียวเหนียวนะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราต้องพิจารณาดินก่อนนะ ไม่ใช่ว่าเอ้าเขาบอกว่าดินหมักใบก้ามปูนะปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับได้หมดนะ เวลาเราได้มานะคะ เห็นเขาเขียนแบบว่าปลูกได้เลยอะไรอย่างนี้ แต่เราก็ต้องพิจารณาด้วยว่า มันเหมาะที่จะปลูกไหม ดูสภาพแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าได้มาเนี่ย ถ้ามีลักษณะเนี้ยกำเนี่ยนี่ เป็นก้อนเป็นกลมเลยแบบนี้ ก็ เรามีวิธีแก้ไขกับดินแบบนี้ด้วยค่ะ อันนี้เราก็เอาดินนะใส่ลงไป ซึ่งส่วนมากนะคะ ถ้าเราได้ดินมาแบบนี้เนี่ย เราก็ถ้ามีเวลานะ ใครที่แบบไม่รีบปลูกเนี่ย ก็ทำการหมักต่อไปนะคะ โดยเราจะใส่เป็นแบบ เนี่ยใบก้ามปูที่เราหมักไว้ อันนี้เราเพิ่งหมักไปยังไม่ถึงเดือนนะ ยังเป็นสภาพแบบนี้นะ แต่นี่เขาบอกว่าหมักมาเนี่ย ก็คือมันเป็นสภาพแบบนี้ดู ความแตกต่างนะคะ ใส่ใบก้ามปูไปเพื่อให้โปร่ง ในใบก้ามปูของดาวเนี่ย เราหมักด้วยขี้วัวอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีใบก้ามปูหมักเฉยๆ ก็หาขี้วัวมาใส่เพิ่มได้ แต่ของดาวมีขี้วัวอยู่แล้วนะคะ ดาวก็ไม่ได้ใส่ขี้วัวค่ะ พอเรียบร้อยนะคะ ดาวก็จะใส่เป็นจุลินทรีย์ที่เราทำไว้ค่ะ ไปดูคลิปที่ดาวทำได้นะคะ จุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ยใช้แทน EM ได้เลยนะคะ อันนี้ก็ น้ำประมาณ1ลิตรใส่2ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็ เอามาราดรดได้เลยนะคะ รดเพื่อเป็นการเติมจุลินทรีย์อีกรอบค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันใหม่เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยจะเอาไปปลูกไม้เป็นพวก ต้องการให้โปร่งยิ่งกว่านี้นะคะ ก็กาบมะพร้าวสับอะไรก็ใส่ลงไปได้ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาไปปลูกต้นอะไรด้วยนะคะ อันนี้เราก็เนี่ยค่ะ ผสมลงไปใหม่ เพื่อให้ดินมีความโปร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ เราใส่ ใบก้ามปูหมักลงไปเพิ่มอีกนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีขี้วัวค่ะ ใส่ขี้วัวเพิ่มไปอีกนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ ดาวก็ใส่ลงไปแบบ ในถังแบบนี้นี่แหละ ไว้แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็หา กระสอบอะไรมาปิดไว้ เพื่อรักษาความชื้นค่ะ รักษาความชื้นนะคะ ตัวกระบะใส่ดินเนี่ยก็คือมีรูระบายน้ำด้วยนะ ให้น้ำสามารถระบายได้ แล้วก็แค่นี้เองเก็บไว้ที่ร่มๆ ประมาณอาทิตย์เดียวเองค่ะ ดินตัวนี้ก็จะเป็นดินที่ดีและสามารถเอาไปใช้กับการปลูกต้นไม้ของเราได้ทุกชนิดเลยนะคะ เวลาการนำไปใช้นะคะ เราก็สามารถที่จะเติมกาบมะพร้าวสับขุยมะพร้าว หรืออาจจะมีเปลือกไข่หรือว่ากากชาก็แล้วแต่เราค่ะ ผสมลงไปเพิ่มเติมได้อีกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งการผสมดินเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับต้นไม้ที่เราปลูกด้วยค่ะ ต้องรู้ว่าต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยชอบสภาพดินแบบไหนด้วยนะคะ เราจะได้ผสมให้ถูกกับต้นไม้ของเราค่ะ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ กับการใช้ดินถุงค่ะยี่ห้อไหนเนี่ยก็สามารถเอามาปลูกต้นไม้ได้งามๆนะคะ แต่เราต้องรู้จักวิธีการนำมาใช้ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราแนะนำเนี่ยลองไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ